สวัสดีค่ะยินดีเข้าสู่ครอบครัวน้องอรทัยนะคะวันนี้ฝนตกนะคะแม่ๆค่ะวันนี้ฝนตกค่ะเลยปล่อยสาวน้อยของเรานะคะเล่นน้ำฝนนะคะเล่นน้ำฝนค่ะดูค่ะดูอะ นอนเกียกนอนกิ้งแล้วนะคะ <laughs> ไม่มีฟ้าแลบฟ้าร้องนะคะแม่ๆค่ะเลยปล่อยเด็กน้อยนะคะเล่นน้ำฝนนะคะ ในช่วงบ่ายนะคะในช่วงบ่ายสองนะคะแม่ค่ะฝนมาช่วงบ่ายสองนะคะปล่อยเด็กน้อยเล่นน้ำฝนนะคะวันนี้ สาวน้อยตกมันแล้วค่ะแม่ค่ะสาวน้อยตกมันค่ะ ตกมันท่ามกลางสายฝนค่ะแม่ค่ะ <laughs> สาวน้อยตกมันท่ามกลางสายฝนค่ะแม่ค่ะดูค่ะดู สนุกใหญ่เลยดูนะคะดูนอนเกียกนอนกิ้งกันแล้วนะคะแม่ค่ะ นอนเกียกนอนกิ้งแล้วค่ะดูค่ะดู <laughs> เนื้อตัวมอมแมมแล้วนะคะเนื้อตัวมอมแมมแล้วค่ะแม่ค่ะ เป็นไงลูกสนุกไหม เสียงหน่อยเร็วขอเสียงหน่อยค่ะสนุกไหมลูกเอ้ยเนาะ <laughs> สนุกนะคะสนุกค่ะ สนุกค่ะสนุกค่ะดูนะคะดู ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่ง ยิ้มแฉ่งนะคะยิ้มแฉ่ง <laughs> สาวน้อยสาวน้อยสนุกนะคะสนุก กับบรรยากาศฝนนะคะ วันนี้ในช่วงบ่ายสองนะคะแม่ขาในช่วงบ่ายสองมาฝนมาหนักมากเลยนะคะ มาแต่หัววันเลยนะคะวันนี้นะคะ สาวน้อยผู้ตกมันในท่ามกลางสายฝนนะคะ <laughs> ดูนะคะแม่ค่ะ เอาเล่นพอแล้วบ่ลูก นอนเกียกนอนกิ้งนะคะแม่ค่ะ นอนเกียกนอนกิ้งนะคะ ที่เดิมนะคะที่เดิมนะคะคนสวยชอบเล่นตรงที่นี้นะคะนี่เลยนะคะบวก บ่อที่น้องขุดอะไร <laughs> มีเล่นน้ำเล่นน้ำอ่ะบ่อพิเศษบ่อส่วนตัวของหนูเนาะนี่อันนี้ นี่นะคะบนน้ำบนน้ำ บนน้ำอันนี้ บ่อพิเศษนะคะบ่อพิเศษของสาวน้อยอรทัยนะคะ บ่อพิเศษเลยนะคะอันนี้ <laughs> คนสวยคนสวยชอบใหญ่เลยนะคะคนสวย <laughs> นี่เลยนะคะนี่เลย บรรยากาศแบบนี้หนูชอบค่ะบรรยากาศแบบนี้หนูชอบนะคะคนสวยบอกว่าหนูชอบมากๆเลยนะคะหนูชอบมากๆเลย เป็นไงลูกสนุกไหมชอบไหมลูกชอบไหม คนสวยชอบไหมลูก ชอบค่ะชอบหนูชอบบรรยากาศแบบนี้นี่นะคะเล่นสนุกเลยนะคะเล่นสนุกเลย <laughs> โชว์ตูดอีกแล้วคนสวยโชว์ตูดอีกแล้วนะคะแม่ค่ะโชว์ตูดอีกแล้วค่ะ โอ้ยทำไมเขาชอบโชว์ตูดจังเลยนี่ มันท้ายหนูสวยบ่ลูกฮะมันท้ายสวยบ่ฮะ มันท้ายหนูสวยใช่ไหมคะ คนสวย มาดูสาวน้อยนะคะตกมันในช่วงท่ามกลางสายฝนนะคะแม่ขาเอาละเอาละนอนเกียกนอนกิ้งแล้วอ่ะ ไหนไหนนอนเกียกนอนกิ้งโชว์แม่แม่หน่อยเร็วอันนี้นั่งโพสท่าแล้วนะคะแม่ขานั่งโพสท่าแล้วค่ะ นั่งโพสท่าแล้วนะคะ ดูค่ะดูอ่ะท่าสวยท่าสวย สวยค่ะสวยสวยค่ะสวย <laughs> สวยค่ะสวยอันนั้นแน่ นอนเล่นดีกว่า ถ้าสวยมาค่ะถ้าสวยมาอันนี้นี่ภาพนี้สวยค่ะแม่ค่ะภาพนี้สวยมากๆเลยนะคะ คนสวยคนสวยว่าชอบค่ะชอบชอบค่ะชอบ เสียงหน่อยค่ะเสียงหน่อย สนุกไหมลูกเสียงหน่อยค่ะ ไหนเสียงหนูอยู่ไหน เสียงหน่อยค่ะสนุกไหมลูกสนุกไหม ท่าไหนไหนก็มานะคะเต็มเลยนะคะท่าไหนก็เต็มเลยนะคะตอนนี้ ใช่ไหมลูก เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ปล่อยนะคะปล่อยอันนี้ ปล่อยเป็นเด็กน้อยเนาะสักวัน <laughs> ปล่อยเป็นเด็กน้อยนะคะเด็กน้อย ฟันน้ำนมเนาะแม่ขา <laughs> ตอนนี้เป็นเด็กน้อยฟันน้ำนมนะคะ นี่นะคะ บ่อส่วนตัว อันนี้ บ่อส่วนตัวหนูนะคะนี่ใครก็อย่ามาเล่นกับหนูอย่ามาเล่นบ่อส่วนตัวหนูนะ หนูไว้เล่นคนเดียวใช่ไหมลูก สนุกนะคะสนุกใหญ่เลยคนสวยบอกว่าชอบบรรยากาศแบบนี้ชอบอากาศฝนแบบนี้เนาะ ถ้าไม่มีเสียงไม่มีแสงนะคะมานะคะก็ จะให้นะคะคนสวยนะคะคนสวย มานอนเกียกนอนกิ้งเล่นนะคะผ่อนคลายนะคะแม่แม่คะผ่อนคลาย ผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายมาแล้วมาแล้ว <laughs> คนสวยเป็นไงลูกเป็นไงสนุกไหมลูกสนุกไหม ไหนเสียงสนุกอยู่ไหน เสียงสนุกอยู่ไหนลูกไหนไม่ได้ยินเสียงเลยนี่สนุกไหมนี่โอ้ยดูคูณดูคูณคันคันคัน <laughs> คันค่ะคันอ่ะคันคันเนาะนี่คัน <laughs> แน่นไงฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดความสนุกก็หมดไปกับฝนนะคะแม่คะ <laughs> ฝนหยุดความสนุกก็หมดนะคะโชว์ตูดอีกแล้ว เอ้ยหันหน้ามาโชว์กล้องหน่อยค่ะคนสวย ดูมุมนู้น <laughs> ต้องขัดผิวต้องขัดผิว ขัดผิวหนักเลยพ่อควานเรา ขัดผิวให้ลูกสาวหนักเลยนะคะตอนนี้ ดูสภาพลูกสาวแล้ว อ่ะฝนหยุดหนูก็หยุดบ่ลูก ฝนหยุดหนูก็หยุดเล่นใช่ไหมคะ ใช่ไหมจ๊ะคนสวย <laughs> ดูท่านิ่งท่านิ่งนะคะแม่ขา ดูทำท่าหน้าตา ดูทำหน้าตา ทำหน้าตาหน้า อะไรนะหน้าเอ็นดูเลยนะคะหน้าเอ็นดู <laughs> ไม่ชอบโชว์ไม่ชอบโชว์หน้า อายเนาะอาย อายใช่ไหมคะนี่อายใช่ไหม ฮะ หนูอายใช่ไหมคะ คนสวยอายเนาะอาย <laughs> ไม่ชอบโชว์ใบหน้านะคะอายค่ะแม่ขาอายค่ะ <laughs> แม่ควรต้องเดินหานะคะแม่ควรต้องเดินหา หน้าน้องอรทัยเองเลยนะคะ น้องอรทัยไม่ยอมหันมานะคะไม่ยอมหันมา แม่ควรต้องขออนุญาตเดินนะคะเดินหาคนสวยเองเลยนะคะเดินหาคนสวยเองเลยจ้า ใช่ไหมลูกใช่ไหม คนสวยคนสวยค่ะก่อนสนุกไหมลูกสนุกไหมคะ ไหนเสียงหน่อยค่ะสนุกไหมคะ สนุกไหมคะเสียงหน่อยค่ะ โอ้ยสนุกค่ะสนุกค่ะ สนุกนะคะสนุกค่ะ เอ้ยคนสวยบอกว่าสนุกนะคะแม่ค่ะสนุกมากๆเลยนะคะ <laughs> ไหนขอเสียงอีกทีขอเสียงอีกทีสนุกไหมลูกสนุกมากแค่ไหนเสียงดังๆเสียงดังๆไหนสนุกแค่ไหนเสียงดังแค่นั้นเลยนะคะอ้าวสนุกแค่ไหนเสียงดังแค่นั้นนะลูกนะ ไหนขอเสียงหน่อยค่ะเสียงหน่อยค่ะ คนสวยเสียงค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ คนสวยขอเสียงหวานๆค่ะลูกขอเสียงหวานๆ เสียงหวานๆ เสียงหวานๆหวานๆ <laughs> โอ้ บรรยากาศให้นะคะบรรยากาศให้ความสนุกก็มานะคะ ทั้งสนุกทั้งตกมันเลยนะคะตอนนี้ <laughs> งานหนักเหมือนงานหนักก็อยู่ที่พ่อควานนะคะขัดผิวนะคะขัดผิวให้คนสวยนะคะงานหนักอยู่ที่พ่อควานนะคะขัดผิวให้คนสวยนี่เลยนะคะโคลนเต็มตัวแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> พ่อควานเรางานหนักนะคะงานหนักคือ <laughs> โคลนเต็มตัวนะคะเต็มตัวลูกสาวนะคะต้องขัดผิวนะคะดูค่ะเอามาแล้วมาแล้วค่ะแม่ค่ะระวังค่ะระวัง <laughs> เล่นใหญ่เลยนะคะเล่นใหญ่เลย สนุกสนุกอันนั้นแน่ นั่นแน่นั่นแน่มาเต็มมาเต็มนะคะมาเต็ม <laughs> อ่ะดูมุมนี้ก่อนเนาะแม่ค่ะเอามุมนี้เลยเนาะนี่เลยนะคะบ่อส่วนตัวของสาวน้อยนะคะดูค่ะดูนะคะดู อ่ะวันทูทีเอ้า <laughs> โอ้ยโชว์ตูดีค่ะแม่ค่ะ ยางหาหนาเพื่อนกับลบค่ะนี่ <laughs> เอาเป็นไดลูกเป็นได ฝนหยุดหนูก็หยุดค่ะ <laughs> ปุ่นนะขั้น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  <laughs> เล่นสนุกนะคะเล่นสนุก ท่ามกลางสายฝนนะคะแม่ขาสนุกใหญ่เลยนะคะ <laughs> ใครจะสนุกเท่าหนูนะคะ นี่นะคะใครจะสนุกเท่าน้องรอไทยนะคะ คนสวยบอกว่า มาบ่อยๆมาทุกวันนะคะแบบนี้อันนั้นแน่นั่นแน่นั่นแน่ยังสนุกอยู่นะคะยังไม่จบนะคะอันนี้อันนี้อันนี้ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่คะดูนะคะ เล่นใหญ่เลยเอาเอา เอา <laughs> เอาโอ้ เอาแล้วนะคะคือคักโอ้โหมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย <laughs> มีเสียงด้วยนะคะมีเสียงด้วยโอ้น่าจะสนุกแน่ๆเลยนะคะมั่นใจมากๆเลยนะคะเสียงก็มานะคะแม่ค่ะ <laughs> ดูนะคะดูอยู่ใกล้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวโดน โคลนกับน้องอรทัยนะคะ <laughs> ต้องอยู่ห่างๆน้องอรทัยไว้นะคะตอนนี้ กำลังสนุกนะคะกำลังสนุก นิ่งแล้วนะคะนิ่งแล้วค่ะตอนนี้นิ่งแล้วนะคะคนสวยนิ่งแล้วค่ะ <laughs> อันแน่อันแน่ น่า จะสนุกแค่นี้เนาะแม่ค่ะ โอเคค่ะก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะกดติดตามให้กับน้องไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังแรงใจนะคะให้กับครอบครัวเรานะคะแม่ๆค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดชื่นชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาพบเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าไรหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว ค่ะสวย บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย นะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาพบเจอสาวน้อยใหม่นะคะแม่คะไหนไหนหันมาดีๆมาลูกมาหันหน้ามาหาแม่ก่อนเร็วๆเอาหันหน้ามาดีๆสวยๆลูกสวยๆเอาสวยๆลาแม่ก่อนเร็ว ไหน ไหนล่ะ ทางนี้เนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ